แสงไฟ การสิ้นสุด และการเริ่มต้นของข้อความปี ชัยโย สิ่งมีชีวิตแห่งแสงทั้งหมดของโลก แองเจลิก และพระคริสต์ และเอโลฮิม ได้ร่วมมือกันเพื่อส่งข้อความนี้ถึงคุณ ในช่วงสิ้นปี สองพันยี่สิบ ของโลก และการเริ่มต้นปีใหม่ของปี สองพันยี่สิบเอ็ด เราอยู่เคียงข้างคุณบนเส้นทางแห่งแสงสว่างมานาน และเมื่อเริ่มศักราชใหม่นี้ เรารับรองว่าคุณจะพบเส้นทางที่ดีที่สุดสำหรับคุณ ชีวิตของคุณเป็นของขวัญอันล้ำค่า และในตอนนี้คุณจะเข้าใจถึงความสำคัญของมัน ก่อนหน้าคุณม่านแห่งแสงที่ไม่มีที่สิ้นสุดจะเปิดขึ้น เราขอต้อนรับคุณเข้าสู่โลกใหม่นี้ ซึ่งจากนี้ไปคุณจะเป็นนักแสดงและผู้กำกับในชีวิตของคุณ เจตจำนงเสรีที่แต่ละคนเก็บไว้ในส่วนลึกของตัวเอง จะถูกเปิดเผยด้วยสิ่งสูงสุด และจะกลายเป็นแนวทางทางจิตวิญญาณของเขา คุณจะไม่มีคำถามให้ถามตัวเองอีกต่อไป คำพูด การกระทำ และท่าทางของคุณ จะยุติธรรมและสมบูรณ์แบบ ปรับให้เข้ากับคุณ คุณกำลังเข้าสู่ยุคศักดิ์สิทธิ์ ที่ทุกสิ่งที่คุณพูดเกี่ยวกับสิ่งใดๆ จะเกิดขึ้นในขณะนี้ การปรากฏตัวของคุณบนโลกเป็นพร และความคิดนี้จะฝังอยู่ใน ดี เอ็น เอ ของคุณ ในชีวิตของคุณ คุณจะกลับไปยังสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ของคุณ โดยมีเงื่อนไขที่เหมาะสมที่สุด สำหรับการดำรงอยู่ของคุณ แม้ว่านั่นจะหมายถึงการเปลี่ยนแปลงและทิ้งทุกสิ่งก็ตาม คุณจะได้สัมผัสกับกระบวนการนี้ตามจังหวะของคุณเอง และภายในร่างกายและหัวใจของคุณ ยุคแห่งการเปิดหัวใจอยู่ที่นี่ เพื่อให้คุณเจริญรุ่งเรืองในความลื่นไหล เรียบง่าย และความสามัคคีอันศักดิ์สิทธิ์ ความปั่นป่วนสั่นสะเทือนนี้ เป็นการปฏิวัติพลังงานที่แท้จริง ดำเนินชีวิตตามจังหวะของคุณเอง และยินดีต้อนรับทุกช่วงเวลาด้วยความเคารพ ไม่มีอะไรจะเหมือนเดิม คุณจะทำการเปรียบเทียบเพิ่มเติมไม่ได้แล้ว เหตุฉุกเฉินทางวิญญาณครั้งใหม่ที่เกิดขึ้นตอนนี้ จะกระจายความถี่เหล่านี้ออกไปอย่างนุ่มนวล ด้วยพลังอันยิ่งใหญ่ เรารู้สึกถึงความสุขนี้ สำหรับคุณ และเราแบ่งปันความสั่นสะเทือนเหล่านี้กับคุณ โลกสว่างไสว และสิ่งมีชีวิตทั้งหมด ที่อาศัยอยู่ที่นั่นก็เช่นกัน การทำให้บริสุทธิ์และการชำระล้างกำลังค่อยๆเกิดขึ้น สถานะสติสัมปชัญญะของคุณจะเปลี่ยนไป และคุณสามารถเข้าถึงบทสนทนา ระหว่างมิติได้อย่างง่ายดาย Children of Earth ทุกสิ่งจะสามารถเข้าถึงคุณได้มากขึ้น ความงดงามของสิ่งมีชีวิตจะเป็นหนึ่งในคุณค่าที่ร่ำรวยที่สุดของมนุษย์ที่เป็นตัวเป็นตน ได้ยินคำอธิษฐานของคุณ ถามแล้วคุณจะได้รับ วิญญาณทั้งหมดจะเพิ่มความถี่และพัฒนาในระดับส่วนบุคคล เข้าร่วมกับเรา ดังนั้นเราจึงสร้างความสามัคคีระหว่างมิติในแสงสว่างและความรักของหลายมิติ จิตสำนึกแห่งความเป็นหนึ่งเดียวกันของมนุษยชาติทั้งมวล จะสร้างมวลรวมแห่งแสงและความรักที่ทรงพลังนี้ เพื่อให้พวกเราทุกคนซึ่งเป็นสัตว์แห่งแสงและความรักที่ไม่ได้มาเกิดใหม่ สามารถรวมพลังสั่นสะเทือนของเราเพื่อการรวมพลังนี้บนโลกได้ ขึ้นอยู่กับทุกคนที่จะนึกถึง ความสามัคคีอันศักดิ์สิทธิ์ของพระเจ้า ในช่วงต้นปี สองพันยี่สิบเอ็ด ของโลกตามความปรารถนาของพวกเขา ในยุคใหม่นี้คุณจะกลายเป็นมนุษย์ใหม่ของโลกใหม่ที่รอคอยมานาน ปฏิกิริยาของพวกเขาจะสั่นคลอนในหัวใจ ด้วยความรัก และพวกเขาจะแตกต่างกัน เนื่องจากการหลอมรวมกับของพวกเรา สิ่งมีชีวิตแห่งแสงสว่างและพี่น้องร่วมโลกของพวกเขา มนุษยชาติทั้งหมดจะดำเนินการปฏิวัติครั้งนี้ เราจะช่วยคุณในแสงสว่างแห่งความเป็นอยู่นี้ เพื่อให้ข้อความระหว่างมิตินี้ดีที่สุดสำหรับคุณ มันมีการปรากฏตัวของเรา ด้วยความรักทั้งหมดที่เรามีให้คุณ และพระคุณทั้งหมดที่เราส่งมาให้เรา ขอให้ทุกคนมีการตกแต่งภายในที่ส่องสว่างมาพร้อมกับความหวานและความรัก เพื่อที่พวกเขาจะเปิดเผยแสงสว่างที่มีต่อเรา ผ่านความเชื่อและความกล้าหาญของพวกเขา จึงเป็นส่วนผสม ที่การสั่นสะเทือนของการรวมกันจะถูกส่งไปยังคุณ เป็นของขวัญจากพระเจ้าสำหรับร่างกายและวิญญาณของคุณ แสงสีทองที่มีสีและสีรุ้งที่เราจะเปล่งออกมา จะได้รับจากโลก และจะถูกฝังอยู่ใน Heart of Gold และ Love ของเธอ พวกมันเป็นเครื่องส่งพลังงานที่ยอดเยี่ยม และตอนนี้รังสีสีทองของพวกมันกำลังส่องสว่างให้กับโลก ปีใหม่มาถึงแล้ว นี่คือคำทำนายของการอวตารของตัวเองบนโลกที่เราอวยพร ความกตัญญูกตเวทีและความรักที่ไม่มีเงื่อนไข จากแหล่งที่มาถึงพวกคุณทุกคน เพื่อความกล้าหาญในการพัฒนาส่วนบุคคล ขอบคุณบทความจากเฟซ คุณกันนธร หัวใจเศรษฐีค่ะ